รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนะคะนางสาวนาตยารัตน์ธรรมชาลีนะคะ เป็นเกษตรตำบลนะคะตำบลกุดน้ำใสที่รับผิดชอบนะคะ งานด้านส่งเสริมการเกษตรตำบลกุดน้ำใสค่ะมื้อนี้นะคะเฮาออกมาพื้นที่บันสังของเฮานะคะ จะมาชมการเลี้ยงตั๊กแตนนะคะของ Young Smart Farmer คนหนึ่งนะคะเลี้ยงตั๊กแตนนะคะเพิ่งเริ่มเลี้ยงครั้งแรกนะคะ อันดับแรกนะคะเฮากะมาทำความรู้จักกับYoung Smart Farmer ของเฮาเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม ผมพูนศักดิ์นามมโนครับ เป็นคนที่เอามาเลี้ยงในบันสังเป็นเจ้าแรกครับตั๊กแตน
ค่ะ เดี๋ยวเฮากะพาไปชมโรงเลี้ยงอยากทราบนะคะ แรงบันดาลใจเป็นหยังอันน้องถึงได้คิดที่จะเอาตั๊กแตนมาเลี้ยงในบ้านสางของเฮาค่ะ
โอ้ผมไปเบิ่งมาหลายคือกันครับ ไปเห็นอยู่ฟาร์มใหญ่เพิ่นมาแต่อุบลบัดผมเลยว่าสิเอามาเฮ็ดอยู่บ้านเฮาให้เพิ่นได้มีรายได้คือกัน ผู้ใดที่เพิ่นสนใจอยากเฮ็ดก็ให้มาสอบถามได้ครับ
ไอ้ส่วนสายพันธุ์ตั๊กแตนนี่เขาเอามาจากสายค่ะ
ตัวนี้มันเป็นปาตังกาหมูจีน
มูจีนนะคะเป็นสายพันธุ์ปาตังกานะคะ
ครับผม เป็นปาตังกา
อันนี้อันอายุประมาณจักมือละค่ะที่บินบินอยู่ใน
ตัวนี้ 30 มื้อครับ30 มื้อแล้วเริ่มโค้มเริ่มหยังกันแล้วครับ
ค่ะเราอาหารที่ตั๊กแตนปาตังกาตัวนี้ชอบนี่คืออีหยังค่ะที่เขาเอามาให้ใน
ชอบ
นะคะ
หญ้าที่เฮาให้นี่มันสิมีสองหญ้าครับ คือเป็นเนเปีย เนเปียนี่สิมีโปรตีนสูงอยู่ แต่ว่าบ่ส่ำหญ้าใบเตยหญ้าหวานที่เขาเอิ้นหญ้าใบเตยครับหญ้าใบเตยนี่คือโปรตีนที่สูง สูงกว่าเนเปียอีก ผมสิให้สองหญ้านี่สลับกัน คือผมอยากให้ตั๊กแตนมันแข็งแรงแล้วก็โตเร็วครับ
ค่ะ การให้อาหารนี่เฮาให้เช้าเย็นหรือว่าจั่งใดค่ะ เวลาในการให้อาหาร
เราต้องสังเกตครับ ถ้าแดดแห้งเขาก็กินหลายคือกัน ครับผมถ้าแดดแห้งก็กินหลาย แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการที่เรามุงเฮ็ดจั่งใดสิให้มันห่มให้เขาแหน่จักหน่อย เพราะเขาสิบ่ได้ไต่บ่ได้บิน ถามว่าหญ้าเราให้แต่หญ้าได้บ่ให้แต่หญ้าได้ครับ แต่ว่าใบกล้วยเราก็ให้ได้ เอาใบกล้วยเขามาเอาก้านมะพร้าวเรามาให้แทนได้ครับ
อันที่
แม่นครับเป็นมูลเลยผม
อันนี้คือตั้งแต่เลี้ยงเขาบ่ได้เก็บออกมา
บ่ได้เก็บเลยครับ
ก็คือให้มันอยู่จังซี่นะคะก็ให้อาหารไปเรื่อยๆนะคะ
แม่นครับ ครับผมแม่น
จังใดนะคะ เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นสาธิตนะคะ การเอาอาหารให้ได้บ่คะช่วงนี้
ได้ครับได้ครับได้เลย
พอดีมีหญ้านะคะ มีหญ้ามานำนะคะ
โอเคครับได้ครับ เดี๋ยวสิเอาเข้าให้เบิ่งเป็นวิธีให้หญ้าของผมครับฟาร์มอื่นเพิ่นอาจสิให้แบบว่าตัดมาจังซี่แล้วก็โยนให้เลย แต่ว่าของผม ผมสิเป็นการลดขยะอยู่ข้างในโรงเรือนของเราคือเราสิลิเอาแต่ใบให้เราสิตัดเอาแต่ใบให้จังซี่เราก็เอาก้านนี้เก็บไว้ เพื่อเอาไปถิ่ม เราก็สิลิแต่ใบ ให้แต่ใบ เพราะมันสิบ่เป็นขยะ ถ้ากินนี่แทบมันสิบ่เป็นขยะเลย แต่ว่าถ้าเราเอาเข้าไปหมดจั่งซี้ มันก็สิกินบ่ได้ มันก็สิเหลือแต่จั่งซี้อยู่ มันก็สิเป็นขยะอยู่ข้างใน เราก็สิได้เก็บออก บัดยามเราสิรองไข่อีก เพราะว่ามันสิไข่มั่ว ตั๊กแตนสิไข่มั่วครับ เราก็ต้องใช้วิธี
ต่อไปนะคะ เราก็สิมาเบิ่งนะคะ ขั้นตอนการให้อาหารของตั๊กแตนนะคะ เฮ็ดจั่งใดนะคะ ตั๊กแตนมันจั่งสิบ่บินออกมาเวลาเราเปิดซิปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็ให้น้องเขาสาธิตได้เลยนะคะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผม ตั๊กแตนนี่ถ้าเขามีปีกแล้วนี่ เวลาเราให้หญ้า เราเปิดซิปออกนี่ เขาสิบินสวนออกมาเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ด นี่เขาเอิ้นว่าที่คอกที่เฝ้าระวังเวลาให้หญ้าตั๊กแตนครับ เป็นใบออกมาแล้ว เราก็สิมาให้เขาเปิดซิปขึ้นเลย เราบ่ต้องย้านเขาบินหนี นี่เห็นบ่วิธีให้ ที่สะพาน นี่เขาบินออกมาจั่งซี้ เขาก็อยู่นำเราจั่งซี้ ก็ไปไสบ่ได้นี่ แต่อยู่เราก็จั่งจับเขาปั๊บ จับเขา วิธีนี้คือเป็นการวิธีที่เราจะรองไข่ตั๊กแตนครับ เราสิฮู้ได้จั่งใดว่าเราสิรองเอาไข่ตั๊กแตน คือให้เราสังเกต ให้เราสังเกตในโรงเรือนของเรา โรงเรือนตั๊กแตนของเราว่าเขามีการโคมกันนี่ 50% ยัง ถ้าเขามีการโคมกัน 50% แล้วนี่ ให้เราเตรียมทราย เตรียมถาด เข้าไปรองเอาไข่ หรือเราสิเอาทรายเข้าไปกองข้างในก็ได้ แต่วิธีของผม ผมจะเอาทรายใส่ถาด แล้วก็พรมน้ำ ให้มีความชื้นของน้ำนี่ประมาณ 40% เพราะว่าตั๊กแตนนี่การที่เขาจะไข่ เขาจะมีการหยั่งเบิ่งความชื้นของดินก่อนว่ามีความชื้นบ่ มีความชื้นส่ำใด คันความชื้นแรงเขาก็บ่ไข่ เขาหยั่งลงเขาก็บ่ไข่ แต่ความชื้นปกติของเขา เขาก็สิไข่ บาดนี้ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งวิธีการรองไข่ของผม ป๊าดติโธ่ เอาก้อนอิฐครับ เพราะว่าให้มันเป็นสะพานสำหรับตั๊กแตน เพิ่นสิขึ้นไปไข่ ขึ้นไปฮอง เพิ่นได้ไต่ขึ้นไป
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเว้าถึงเรื่องนะคะ แผนการตลาดนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในรอบการเลี้ยงหนึ่งรอบนี่ต้องใช้ระยะเวลาจักมื้อคะ ตั๊กแตน
ตั๊กแตนครับ เขามีอายุของเขาคือ 45 มื้อแค่นั้นครับผม ในการเลี้ยง เขาสิแตกมาเป็นอนุบาล แตกมาเป็นตัวอ่อน แล้วก็ในแตกมาเป็นตัวอ่อนแล้ว เขาจะลอกคราบมาเรื่อยๆ ลอกคราบมาเรื่อยๆ จนปีกยาว ถ้าปีกยาวนี่คือลอกคราบเทื่อที่ห้าแล้ว ตามที่ผมนับมา ห้ารอบ ปีกจะยาว จะเริ่มโค้งกันครับผม
ค่ะ ในอนาคตอย่างเช่นการจำหน่ายไข่หรือว่าการจำหน่ายตัวตั๊กแตนปาท่องโก๋นี่ เฮาวางแผนไว้จั่งใดคะ เพื่อมีผู้สนใจนะคะ
ของผมวางแผนไว้คือ มีกลุ่มครับ มีขายในเฟซ ในไลน์ ในออนไลน์ครับ แล้วก็ตามหมู่บ้านของเรา เผื่อผู้ใดสนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้
ค่ะ ราคานี่เฮาตั้งไว้หรือยังคะว่าไข่สิขายจั่งใด หรือว่าตัวตั๊กแตนนี่เฮาสิจับขายจั่งใดคะ
ตอนนี้ในราคาตลาดครับ ไข่ สำหรับไข่เนาะ ในราคาตลาดมันยังอยู่โลละหมื่นอยู่ครับผม ก็ขีดละพัน อันโตสด เพราะไอ้โตสดนี่เอาไปทอด โตสดเอาไปทอดนี่จะอยู่ที่โลละ 450 ถึง 500 ครับ
นะคะ ขอฝากเบอร์ติดต่อนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ หรือว่าช่องทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไว้ในท้ายคลิปวิดีโอให้นะคะ ค่ะ เบอร์ติดต่อ
ครับ เบอร์ติดต่อ 094 ครับ 380 8742
ในมื้อนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ Young Smart Farmer ของเฮานะคะ ที่มาให้ความรู้ในการเลี้ยงตั๊กแตนปาท่องโก๋นะคะ ในครั้งหน้านะคะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอค้อวังก็สิพาไปให้ความรู้นะคะ ในเรื่องการเกษตรอีหยังนะคะ ก็ให้โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ